ระเบิดที่ใช้ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วยังตามมาทำร้ายคนในยุคนี้นะคะไม่น่าเชื่อค่ะว่าในช่วง หก วันที่ผ่านมาพบระเบิดขนาดใหญ่กว่า สองร้อย กิโลกรัมความยาว หนึ่ง เมตรใน หก ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรีรวมแล้ว สี่ ลูกค่ะเป็นระเบิดที่ใช้ทิ้งทางอากาศเพื่อเป็นการโจมตีโดยฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีญี่ปุ่นนะคะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองคุณอุรชัยสอนแก้วคุยกับนักประวัติศาสตร์ค่ะถึงที่มาที่ไปการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วค่ะ
ภาพเหตุการณ์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองถูกบันทึกไว้ขณะที่ระเบิดจำนวนมากถูกปล่อยออกจากเครื่องบิน ที่มุ่งทำลายที่ตั้งทางทหารของกองทัพญี่ปุ่นแหล่งผลิตพลังงานทรัพยากรและเส้นทางคมนาคมสายหลัก สถานีรถไฟสะพานและท่าเทียบเรือตกเป็นเป้าโจมตีทางอากาศถูกทิ้งระเบิดจำนวนมากในระหว่างสงคราม
คือระเบิดสมัยนั้นเนี่ยก็เขาทิ้ง ก็ไม่ค่อยแม่นนะฮะ
ครับ
นะครับเนื่องจากก็ทิ้งจากเครื่องบินนะฮะแล้วในช่วงแรกเนี่ยก็ เครื่องบินก็มาทิ้งระเบิดตอนกลางคืนนะฮะ
ครับ
ทิ้งระเบิดกลางคืนก็เห็นเป้าไม่ค่อยชัดด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะจนช่วงท้ายสงครามก็ก็เริ่มทิ้งตอนกลางวันนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นความแม่นยำไม่มีน้อยนะเพราะฉะนั้นหลายในหลาย ๆ ที่เนี่ยซึ่งไม่ใช่จุดที่กล่าวถึงเนี่ย
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะพบระเบิดนะฮะ
อืม ครับ
เพราะว่าความไม่แม่นยำในการทิ้งเนี่ยนะครับนี่ก็พลาดเป้าไปไกลเลยนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไปขุดเจอระเบิดเหล่านี้นะฮะก็ก็ก็แม้ว่าจะไม่ใช่จุดที่สำคัญเหล่านี้ก็ก็มีความเป็นไปได้นะถ้าถ้าเจอก็ต้องระวังนะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะครับ
แม้เวลาจะผ่านมากว่า เจ็ดสิบ ปีแต่นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เชื่อว่าระเบิดจำนวนไม่น้อยยังตกค้างอยู่ในบริเวณที่เป็นเป้าหมายโจมตีของเครื่องบิน ทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพญี่ปุ่น
ก็คงยังจะมีอีกนะฮะซึ่งถ้ามีการก่อสร้างอะไรในจุดต่างๆก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการค้นพบอีกนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต้องระวังต้องต้องให้ความรู้กับ ประชาชนในวงกว้างนะฮะ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีอีกเยอะขนาดไหนแต่น่าจะมีไม่น้อยนะฮะน่าจะมีไม่น้อยนะครับที่เราพบครั้งล่าสุดนี้ไม่น่าจะใช่ชุดสุดท้ายนะฮะ
ครับ ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาคนงานก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้านพวงศ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟฟ้าสายสีแดงเขตบางซื่อพบวัตถุคล้ายระเบิดในจุดก่อสร้าง เจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ยืนยันว่าวัตถุนี้คือระเบิดจากอากาศสู่พื้นดินในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากนั้นไม่กี่วันเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่ร้านรับซื้อของเก่าในซอยลาดประเขา เจ็ดสิบสอง ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของระเบิดที่มีน้ำหนัก สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม รัศมีทำลาย ห้าร้อย เมตร อี โอ ดี ระบุว่าระเบิดลูกนี้เป็นระเบิดจากอากาศสู่พื้นดินอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี และถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง คาดว่าติดมากับดินที่ผู้รับเหมาซื้อมาจากย่านบางซื่อ
ผมว่าต้องเพิ่มการประชาสัมพันธ์นะฮะการการให้ความรู้ทั้งทั้งในเรื่องของจุดที่ควรจะระวังเป็นพิเศษนะซึ่งจริงๆแล้วก็มีบันทึกอยู่หมดนะฮะ
ครับ
นะครับทั้งทั้งเป็นบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรทั้งเป็นคำบอกเล่าเนี่ยของผู้ที่ร่วมในเหตุการณ์เนี่ยนะฮะมีประชาสัมพันธ์นะฮะให้ให้ทราบโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะใครที่อยู่ในจุดเสี่ยงเนี่ยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากรวมทั้งขั้นตอน ว่าถ้าเจอแล้วควรจะแจ้งใครโดยเร็วยังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเท่าที่ทราบ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะฮะการประมวลภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเชื่อว่าสามารถทำได้ไม่ยากนะฮะ
ช่วงเที่ยงวันนี้มีรายงานการพบวัตถุคล้ายระเบิดในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดฉะเชิงเทรา ภายหลังเจ้าหน้าที่หน่วย อี โอ ดี เข้าตรวจสอบและเก็บกู้วัตถุดังกล่าวพบว่าเป็นระเบิดชนิดเดียวกันกับที่พบในซอยลาดประเขา เจ็ดสิบสอง ทำให้ใน หก วันที่ผ่านมาพบระเบิดตกค้างจากสงครามโลกแล้วถึง สี่ ลูก อุรชัยสอนแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน
ช่วงนี้เมื่อพบวัตถุขนาดใหญ่ก็ต้องให้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษค่ะมีข้อมูลจากกองทัพอากาศนะคะระบุพื้นที่เสี่ยงอย่างน้อยก็หกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะคะว่าต้องระมัดระวังวัตถุที่อาจจะเป็นระเบิดได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณสะพานพระรามหกสถานีรถไฟบางซื่อโรงพยาบาลศิริราชสถานีรถไฟธนบุรีและสะพานพุทธค่ะ โดยเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะว่าน่าจะเป็นจุดที่ถูกทิ้งระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะซึ่งเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในยุคปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หรือประมาณเกือบ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะที่สงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลงแต่ก็ยังทิ้งผลพวงไว้ในพื้นที่ต่างๆค่ะที่เป็นเป้าหมายในการโจมตีในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสถานีรถไฟชุมชนใหญ่ๆต่างๆค่ะ คุณผู้ชมคะและสำหรับการเฝ้าระวังของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะก็มีคำเตือนจากพันตำรวจเอกกำธรอุ่ยเจริญผู้กำกับกลุ่มงานเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดค่ะถึงข้อระวังว่าเมื่อเจอวัตถุควรจะตั้งข้อสังเกตอย่างไรค่ะ
อันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นลูกระเบิดที่ใช้ทิ้งจากอากาศเนี่ยมันก็จะเป็นลูกเหล็กขนาดใหญ่ลักษณะ คล้ายวงรีหรือคล้ายกับลูกกระสุนปืนแต่เป็นขนาดใหญ่ ยาวประมาณเมตรหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งฟุตอย่างเงี้ยครับลักษณะมันจะเป็นเหล็กเลยแต่ทีเนี้ย ขอให้ให้แจ้งมายังเจ้าที่ท้องที่ตำรวจท้องที่หรือหนึ่งเก้าหนึ่งก่อนให้เราแจ้งให้ชุดเก็บกู้เราไปตรวจสอบก่อนจะดีกว่านะครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหลายๆหมายเลขนะคะหนึ่งในนั้นก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะในกรณีที่พบวัตถุแปลกปลอม